อืมอืมถูกแล้วลูก
ถูกแล้วถูกแล้วกลับหัวกลับหัวก่อน
กำหัว
หัว เอ๊ปรบมือ โอ้โหปรบมือดังกว่าเราอีก อะไรอ่ะตัวอะไรไหนดูสิ ตัวอะไรไหนดูสิตัวอะไร
ไม่ใช่ใส่มั่วนะครับเขามองก่อนนะเขามองก่อนมองแล้วเทียบก่อน
ไหน อาอยู่ไหนลูกอา
นั่น
โอ้ยใส่ถูกด้วยเย้ตบมือเองด้วย
นั่น เก่งเก่งมาก
เก่งมากเลย ไหนดูสิ
เอ
A อยู่ไหน A
หาหา หา
กลับหัวลูก
โอ้ยโนเบลเขาฉลาดเลยอ่ะ โอ้มี
อืม
การจับด้วยอ่ะ
มีการแบบไปค่อยๆปานี่เสียบด้วยนะ
อืม
เอ๊
น่ารักจังเลย
เฮ้ยโคตรฉลาดเลยอ่ะ
อืม
ใช่หรือเปล่าไหนดูซิเนี่ยดูเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวเพิ่งทักเขาจะหามเขาอยู่
เอ
เอ
ไหนดูซิ
อันนี้อ่านอะไร
ใส่ตัวไหน
H เออ
เอา
H
อืมมันรู้นะ
รู้ เอา
แสดงว่าเล่นบ่อยหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
ไม่ค่อยเล่นหรอ
เล่นอยู่แต่ยังไม่ได้ขนาดนี้อืม
เหมือนผ่านตาทุกวันนะ
เนี่ยมาเพิ่งมีวันนี้แหละเห็นเล่นจริงจังเนี่ยตอนนี้แหละ
ไหน เอา
อืมเอ๊ะ
เอา
เอ๊
ปรบมือเอง
อืม
เอาไหน A
เดี๋ยวก็ สะกดได้แล้วเนี่ย
B C D เอาพี่ปูรู้
อืมอืม
แล้วถึงละ อีกนิดนึงอีกนิดนึง
กำลังจับเพลงอยู่
ความพยายาม
มันเบลมันสลัด
อืม
นินทาไม่ได้นะจำได้หมดนะเนี่ยเป็นไงล่ะโอ้โหเก่งจังเล
นั่นน่ะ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 
ย
ตัวอะไรไหนดูซิ อะไรอ่ะลูกใส่ตรงไหน
L เหรอ
เอ้า
อืม
L
โนเบลคือสลัดแท้ อ๋อมีความพยายามเลยน่ะ
อ๋อ
เก่งจังเลยเก่งจังเลย ไหนดูจิ ใช่หรือเปล่านะ พี่ปู
อืม
มี คือสลาดแท้โนเบล
เย
เย้้ตบมือปรบมือต้องการให้คนปรบมือช่วย
ใช่ ตัว Z C อ้าวเป็นไง
คือเก่งแท้โนเบล
เขาจำรูป
อืม
อ๋อจับเองด้วยอ่ะ
ลักษณ์ไง หันหาหัวให้ตรงด้วย
เอ๊
เอ๊ เก่งจังเล
เก่งจังเล
ย
ย
วู้
เก่งจังเลยเป็นแม่เหล็กเลย เป็นแม่เหล็ก
นั่นแปะนั่น นั่น
เล่นเองเล่นเอง
โคตรเก่งเลยอ่ะพี่หนุ่มมาทำไม มาเบิ่งทำไม โคตรธรรมดาด้วยนี่
เล่นเองเล่นเอง หันมุมอีกนิดนึงลูก
ไหนดูจิ
ซีมันกดเข้ายากนิดนึง
เอ๊
โอ
เก่ง้มากเลย
เก่งมากเลยโนเบลโอ้โหอ่านปรบมือดังผุนได้เนี่ย
เอาให้ครบใส่ให้ครบ
ใช่หรือเปล่านะใช่หรือ นะใช่หรือเปล่านะ
อืม หาได้หาหามันหาเป็นอี อืม
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ไหมอันไหนดูดิ
หันกระดาษดิอ๋อเจอแล้วเว้ย
น่า หันหัวลูกหันหัวกลับหัว
ไหนดูสิ
กลับหัว
หันกระดาษก่อนไหม หันกระดาษก่อนไหม
หัน
หัน หัน นี่แหละ
กลับหัวกลับหัว
กลับหัว
พลิกด้านสิ
พลิกด้านสิพลิกด้านก่อน
กลับหัว
กลับหัวก่อนสิ
กลับหัวลูก กลับหัว
ฮะ
กลับหัว เออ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 นั่นแหละ
คือเก่งนะ
ต่อจิ๊กซอว์ได้
เก่ง
ไหนดูสิ
หมุนหมุน
ไหนดูสิ
หมุนหัวหมุนกระดาษออกมาดิหมุนกระดาษ
กำลังไล่อยู
เออเออเออ่เอา
กำลังไล่อยู่เนี่ยอันไหนนะอันไหนนะ อันไหนนะ
นั่นอืมนั่น นั่น
บ่ธรรมดาเด้อ
ถูกแล้ว
อืม
กำลังเล็งอยู่นะใจเย็นๆนะ นั่น
อืม
นั่น
เป๊ะเป๊ะเลย
เอ๊ะ
เก่ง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 ใส่ครบเลย
อืม
อยู่ไหน
นั่น
จำง่าย
อืม
สบาย
เริ่มเป็นเก่งมากเลยโนเบล เอ๊
นี่
เย้
ปรบมือเองด้วย
ชอบให้คนให้กำลังใจนี่
เออใครๆเขาก็ชอบนะคน
อืม
ให้กำลังใจเนี่ย
ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนนะเอ็นอยู่ไหนนะ
N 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 N
เอ็น
เป็น
N
N A อยู่ไหน N อยู่ไหน N อยู่ไหนนะ N อยู่ไหนนะ
มันไกลตา
ไม่กระดาษมันพลิกมุมไงมันก็เลยงง
นั่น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 
นี่
ใช่แหละ
กำลังเทียบอยู่
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ไหม
หาสิ A B C ช่วยหาหน่อยช่วยหา
อ่ะมองไม่เห็นละ
ไหนนี่ไงนี่ไงหันนะห
หน่อย หาตัวช่วย ดูอีกที
หาใหม่
หันใหม่ไหนสิ ไหนอันไหน
เทียบดู
ตัวไหนคะโนเบลตัวไหนเอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่ค่ะเอามาทำเลย
เกือบเจอแล้วเกือบเจอแล้ว
นี่ไง
เอ๊
เย
กระดาษมันหันหัวมุม
้
เก่งจังเล
เก่งจังเล
ย
ย
ใส่อีกใส่อีกใส่อีก
เฮ้ยคันเขียวมัน
ทีนี้หาง่ายเพราะว่าเป็น เหมือนหนังสือกลับด้านนะเมื่อกี้เขากับขนาดเขากับยังงงเลย
ใช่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  เย้
เขาจำด้านนั้นอยู่
อยากได้กำลังใจ
ไหนดูสิ เอ้า
นี่สบายเลยวงกลมนี่จำง่าย
นี่สบายตัวโอสบายเบี้ยวสเก่งที่สุด
วงกลม วงกลมนี่ง่ายมาก
เก่งจังเลยไหนดูสิ
เก่งจังเลยเก่งจังเลย คันเขียวด้วย
เนาะ เอ้า ไหนดูสิถูกไหม
เย้
ไหนดูสิตัวไหนนะ
นั่น
วันนี้ง่ายเลย เย้ ใกล้ครบแล้วใกล้ครบแล้ว
ไหนดูสิ ใช่ไหมนะ
นี่มีการมองตัวก่อนนะ
นั่น
นั่นนั่น เอ๊
เยี่ยมไปเลย
เก่งจังเลยเก่งจังเลย
อ่ะหยิบใหม่สิหยิบใหม่ E E นะคะอันนี้ E
เอ้าคือ
E
E ใช่ไหม
อ่ะหาอีกหาอีกหา
เย
เอ๊
อีก
ปรบ้มือให้
X X โอ้พูดด้วยน้องก็พูดด้วยสิคะ X
X
X X
น้องพูดด้วยโนเบล
F
X
พูดด้วย โนเบลพูดด้วยนะคะ
F โอ้
F
ล่วงแล้ว
เอาคุณนะ
เอา
เอา
F
เอา
F
F
อยู่ไหน F อยู่ไหน
F
F
น้องพูดด้วย F
F
F แน
เอา
่
อ่ะโอเค
เย้
K
K
พูดด้วย K
K อยู่ไหน
K
พูดด้วยโนเบล K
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 A
A
P พูดสิ P
P พูดก่อน P โนเบลพูด P ด้วย P โนเบลพูด
ตั้งใจเกิน เรียบร้อยอีกตัวเดียว
โอ
D
้ ใช่ไหมใช่ไหมใช่หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหมเย้
เย้
จะเอาอีกเหรอพอแล้วไปนอนไปนอนค่ะ
เรียบร้อยตบมือดังๆ <laughs> เล่นต่อ
ไปนอน
สองรอบอ่ะ
ทั้งคืน
สองรอบใส่ด้วย
ทั้งคืน
โอ้ยไปนอน
เบอร์ไม่ได้บอกเลยอ่ะ
อยู่กับพี่หนุ่มเล่นปะก็เล่นปะอ๋อเล่นอ๋อ
เล่นเล่น เอามันตั้งแต่แรกๆแล้วหยิบใส่ถูกอ่ะ
เหรอมันคือเก่งแท้อีวานอ่ะ
อืม เล่นมาได้สักระยะเลยใช่ปะ
ครับ
เพิ่งเห็นเขาเล่นได้
เพิ่งเห็นแบบจริงจังได้หมดขนาดนี้อ่ะ